ตำนานยังไม่จบ ติอาโก ซินวาอำลาฟลูมิเนนเซ่พร้อมภารกิจกลับยุโรปลุยฝันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เมื่อตำนานปราการหลังชาวบราซิล ติอาโก ซินวาได้สร้างความประหลาดใจ โดยการตัดสินใจแยกทางกับสโมสรที่เขารักอย่างฟลูมิเนนเซ่อย่างเป็นทางการ ก่อนที่สัญญาจะหมดลงตามกำหนด รายงานจากสื่อยักษ์ใหญ่หลายสำนักยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้ง แต่มุ่งเน้นไปที่เหตุผลส่วนตัวและอาชีพค้าแข้งของเขาเป็นหลัก ซินวาที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ต้องการย้ายกลับไปค้าแข้งในยุโรปอีกครั้ง เพื่อที่จะอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว ซึ่งยังคงปักหลักอยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่น่าตื่นตะลึงที่สุดคือ ความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ของออมอนสโตรหรือฉายาของเขา แม้จะอยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพ แต่เขายังคงตั้งเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ โดยการทุ่มเทสุดกำลังเพื่อเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดกลับมาให้ได้ และมีชื่อติดทีมชาติบราซิล ไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกในวัย สี่สิบสอง ปีให้ได้ การกลับมาสู่ยุโรปในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ของกองหลังระดับโลกคนนี้ สร้างความสนใจให้กับหลายสโมสร โดยเฉพาะทีมที่ต้องการความเป็นผู้นำและประสบการณ์อันล้ำค่าในแนวรับท่ามกลางกระแสข่าวลือที่พุ่งเป้าไปที่การย้ายกลับไปเล่นให้กับสโมสรเก่าในอิตาลีหรืออังกฤษ การเดินทางบทใหม่ของติอาโก ซิลวากำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเราต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ